เทียนวัน ปัญญาชนสยาม วิจารณ์สังคม ผัวเดียวหลายเมีย เทียนวัน หรือ เทียนวรรณาโพ ท่านเป็นปัญญาชนสยามคนแรกๆนะครับที่ออกมา วิพากษ์วิจารณ์สังคมในเรื่องผัวเดียวหลายเมีย ในสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งเป็นยุคที่สังคมใน ระบบไพ่เริ่มคลี่คลายนะครับและมีการตื่นตัวตอบสนองแนวคิด ของชาติตะวันตกนะครับ คุณเทียนวันท่านเริ่มวิจารณ์ปัญหาผัวเมียลงใน ตุลวิภาค พจนกิจนะครับแม้จะเขียนไว้ครั้งหนึ่งว่าการมีเมียมากเป็นวัตรที่ปฏิบัติกันแทบทั่วตัว ท่านขุนนางนะครับ แต่ก็ดูเหมือนท่านเทียนวันท่านไม่ได้เจาะจงที่จะโจมตีชนชั้นสูงนะครับ งานเขียนของท่านเทียนวัน ที่วิพากษ์วิจารณ์ผัวเดียวหลายเมียอย่างเรื่องว่าด้วยความ ยาก แต่ไม่ใช่เป็นหนี้หรือเป็นทาสนะครับในตุลวิภาคพจนกิจเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านกล่าวว่าการที่มีเมียมาก โซให้เห็นความฉิบหายแห่งสูหุ้ย สูหุ้ยคือค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนั่นนะครับ และก่อการแสวงหาทรัพย์ผิดๆถูกๆเพราะเหตุว่า ถ้าเมียงามรู้กลปฏิบัติพอใจสามีแล้ว อาจทำให้ ใจสามีแปรปรวนไปจากความตั้งใจได้เป็นแท้ และทั้งจะก่อการวิวาทในเรื่องเมียเดิม กับเมียใหม่ด้วย จำเป็นสามีต้องจัดการให้พอเพียง ครั้นหาทางสุจริต ไม่พอเพียงผลน้อยไม่พอแก่ความต้องการ จึงต้องพลิกแปลงหาในทางไม่ชอบธรรม จึงเป็น เหตุมูล มิให้ตั้งอยู่ในความยุติธรรม ได้นะครับ เพราะตนตกอยู่ในอำนาจเป็นทาสของความปรารถนาในใจของตน คุณเทียนวันมองปัญหาผัวเดียวหลายเมียแยกออกจากหน้าที่ทางวัฒนธรรมการเมืองนะครับ เขาเพียงต้องการส่งผ่านแนวคิด ผัวเดียวเมียเดียวต่อสังคม และพยายามเสนอว่า ผัวเดียวหลายเมียเป็นแบบแผนพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดปัญหาในชีวิต คือจะกดถ่วงทับใจ เราท่านให้รู้สึกได้รับผลความลำบากทุกขเวทนาอยู่ไม่รู้วาย ทุกวันทุกเวลา สมมติ กล่าวเป็นเครื่องหมายว่าหนักอกหนักใจ หรือการมีเมียมากเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เนื่องจากการร่วมเพศบ่อย เป็นเหตุให้ตาบอด จมูกโหว่ ชักกระตุก ป่วยเป็นฝีมะม่วงหนองใน หรือถึงขั้นเป็นอัมพาตนะครับ และเปรียบเทียบว่าสังคมผัวเดียวเมียเดียว จะทำให้ผู้ชาย มีห่วงแค่คนเดียว หากมีเมียมากก็จะต้อง มีห่วงมากเป็นธรรมดา ไม่ต่างอะไรกับรถ หรือเรือบรรทุก ที่บรรทุกของไว้จำนวนมากและหนัก นอกจากนี้ คุณเทียนวันยังวิพากษ์วิจารณ์ผัวเดียวหลายเมียว่าเป็นต้นเค้าของความสิ้นเปลืองรายจ่าย และการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างเมียเก่ากับเมียใหม่ ที่ผัวต้องคอยหาทางระงับเหตุ และชี้ให้เห็นว่าการมีภรรยาแต่เพียงผู้เดียวเป็นกิริยาอาการประพฤติของคนดีหรือเจนทิลแมนนะครับ แม้จะคาดหวังและเสนอให้ยกเลิกสังคมผัวเดียวหลายเมีย แต่ท่านเทียนวันก็ยอมรับว่า คงเป็นไปได้ยากที่จะหาคนตั้งขนบธรรมเนียมมีภรรยาแต่เพียงคนเดียว หากมีผู้ใดอาสาเป็นตัวตั้งตัวตีทำการนี้ คงจะต้องถูกส่งตัวไปอยู่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา หรือหลังคาแดงสมัยนั้นนะครับ โดยให้เหตุผลว่า สังคม ผัวเดียวหลายเมีย เป็นขนบธรรมเนียมที่ฝังรากลึกมาช้านานเสียจนเป็นที่คุ้นเคยพอใจแล้ว พวกเราไทยๆชอบด้วยกันมาก เพราะมันเป็นพื้นประเพณี ไปเสียแล้วนะครับ นอกจากนี้ท่านเทียนวันยังสะท้อนปัญหาผัวเมียจากกฎหมายลักษณะผัวเมียซึ่งผู้หญิงเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับโดยเฉพาะในเรื่องทรัพย์สินนั่นคือไม่ให้อำนาจ จ่ายทรัพย์สินได้โดยอิสรภาพนะครับ เมื่อหย่าขาดจากผัวก็ไม่อาจได้รับส่วนแบ่งสินสมรส และผู้เป็นผัวสามารถขายเมีย ไปโดยที่เธอ ไม่ต้องรู้ตัวได้คุณเทียนวันเห็นว่ายุคสมัยนั้นน่ะเป็นสมัยที่ผู้หญิงยังเสียเปรียบผู้ชายอยู่ ในตัวบทกฎหมายของบ้านเมืองนะครับซึ่งต่อมาในสมัยนี้ก็ได้ยกเลิกกฎหมายนั้นไปเสียแล้วนะครับ ทั้งนี้คุณสุรเชษฐ์สุขลาภกิจผู้เขียนหนังสือผัวเดียวเมียเดียว อาณานิคมครอบครัวในสยามนะครับ ท่านวิเคราะห์ไว้ว่า งานเขียนของท่านเทียนวันได้รับอิทธิพลจากแนวคิด ความก้าวหน้าของชาติตะวันตก ชนิดที่สยบยอมนะครับ ซึ่งคุณเทียนวันเองได้ชี้ให้เห็นว่าชาวตะวันตก คิด และทำมาก่อนชาวสยามเราซะอีกนะครับ เปรียบเหมือนเด็กกับผู้ใหญ่ที่ไม่มีทางสู้อุบายกันได้ และว่าไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าชาวสยามคิดอะไรได้ก่อนชาวตะวันตก มีแต่แก้ และผ่อนผันไปตามชาวตะวันตก นะครับ คุณโจเซฟสุขลาภกิจยังกล่าวต่อไปอีกว่า ความคิดของคุณเทียนวันตกอยู่ในกรอบแนวคิดแบบจักรวรรดินิยม ซึ่งเน้นความแตกต่างทางชีวภาพของกลุ่มเชื้อชาติต่างๆและลดหลั่นระดับจากสูงไปต่ำ ซึ่งที่อยู่เหนือสุด ก็คือชนผิวขาว สอดคล้องกับแนวคิด ของท่านเทียนวันเองที่อธิบายไว้ว่า เพราะ ชาวชาติ เอเชียทั้งหลายโง่เขลา คือบุญยฤทธิ์อิสรานุภาพ จึงตกอยู่ในอำนาจชาวต่างประเทศไปโดยมากแทบจะรอบโลกอยู่แล้ว สิ่งนี้ ทำให้ ท่านเทียนวันตระหนักได้ว่า สมัยก่อนกับเวลานี้ไม่เหมือนกัน กิจการและบุคคลได้เปลี่ยนแปลงไปตามกันทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ก็นั้นก็ คงจะไม่ทันชาวยุโรป ชาติขาวนะครับ แม้ท่านเทียนวันจะวิพากษ์วิจารณ์ผัวเดียวหลายเมีย แต่คำอธิบายปัญหาผัวเดียวของ อาท่านเทียนวันไม่ได้โยงไปสู่ความเป็นสมัยใหม่อย่างตรงไปตรงมานะครับ ไม่ได้ชี้นำหรือผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากสังคม ผัวเดียวหลายเมียไปสู่สังคมผัวเดียวเมียเดียวนะครับ แม้ท่านเทียนวันจะให้ความสำคัญกับ การที่สยามจะต้องพัฒนาให้เดินเลื่อนขึ้นสู่ความสว่าง และความงามดียิ่งขึ้นไปทุกเวลา กว่าจะลงแบบเรียบร้อยเป็นศรีวิไลก็ตาม แต่สิ่งที่ ท่านเทียนวันออกมาวิพากษ์วิจารณ์ปัญหาผัวเมียนี้ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความคิดของปัญญาชนสยามยุคแรกๆนะครับ ที่ตระหนักถึงปัญหาในสังคม ผัวเดียวหลายเมีย